สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลจ้า อันมาเบิ่งมื้อนี้ยายนุชได้หยังมาสู่กินจ้า อ่อมจ้าอ่อมอ่อม อ่อมโครงไก่ อันยายนุชบ่มักกินเนื้อไก่ คันแกงคันอ่อมนี่สิกินโครงเนาะจ้ะเนาะมันมันมันดีเนาะมันแซ่บดีเนาะ <laughs> อันอันใส่ผักหยังว่าติใส่ทุกอย่างจ้ะมีหยังก็ใส่อยากใส่หยังก็คนลงไปโลด <laughs> มีเห็ดหน่อยนึงมีบักอื้อหน่อยนึง หอม ผักชีมาเด้อจ้ะเด้อ คำแรกแหกมัน ข้าว สิบบาท <laughs> อันตั้งไว้ โดนเติบแล้วจ้ะนี่ของเตอได้กิน มันยังงัน หมูมาหา อยู่หน้าบ้านได้ไปเว้านำเขา <laughs> มาเลยจ้ะเด้อ ผู้ละคำสองคำ นางเอาแกงหน่อไม้ส้มมาให้ มื้ออื่นก็สิแม่นกินแกงหน่อไม้ส้มนางละคือ <laughs> เมื่อวาน สิเว้าฟังพี่น้องบ่ได้จ่มดอก <laughs> เว้าให้ฟังเนาะ อัดอัดวิดีโอแล้ว จักมันเป็นหยังมันบ่มีเสียง บ่มีเสียง นั่งกินจั่วจั่วอยู่แฮงบ่มีเสียง วันนี้ ได้ละความพยายามเด้เฮ็ดอีกคลิปสอง มาที่นี่ บ่มีวิดีโอ อันบ่แม่นว่าจ่มแต่แนวเก่าเด้พี่น้องเว้าฟัง <laughs> เว้าฟังว่ามันเป็นจั่งซี้ มันเป็นอุปสรรคของยายนุชนะจ๊ะเนาะ <laughs> แฮ่งอั่นเฮ็ดอิหยังนำเขาแฮ่งบ่เป็นแฮ่ง มีแต่แนวเป็น มักแทะโครงไก่เนาะพี่น้อง ปิ้งสมัยแต่กี้เนาะแต่เป็นเด็กน้อย ปิ้งโครงไก่ ซื้อมาปิ้งหนึ่งก็กินข้าวอิ่มเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ <laughs> อันรอดตายญ้อนโครงไก่จ้ะ ไม้ละอั่น จักบาทละไม้ละ บาทติดสมัยแต่กี้ ไม้ละบาทก็ไม้ใหญ่ๆเด้พี่น้องบ่แม่นว่าไม้น้อยๆเด้ อืม กินต้มเส้นจั่งซี้ก๋วยเตี๋ยว ทุกอย่างกินกับข้าวเลยจ้ะบ่ได้กินเล่น มันทุกข์เนาะจ้ะเนาะสมัยแต่กี้เนาะสิมากินเล่นบ่ได้คือสมัยนี้บ่ได้ ต้มเส้นกัดกัดดากดูดไหมพี่น้อง ซื้อแล้วก็ย่างขึ้นไปนำทางไปโรงเรียนยามมื้อเช้ากัดไปก็ดูดไป ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะชีวิตแต่เป็นเด็กน้อยมัน มันได้เวียกกว่าสมัยนี้เด้เด็กน้อยสมัยแต่กี้บ่คือเด็กน้อยสมัยนี้ เด็กน้อยสมัยนี้มัน เว้านำมันบ่ได้ดอก ยายนุชก็ขอบุญขอบคุณผู้เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายนุชก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ มาเบิ่งว่ามื้ออื่นยายนุชสิได้หยังมาสู่พี่สู่น้องกันอีกเนาะจ้ะเนาะ